เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับ ขึ้นเรือแล้ว จ้ะ เรายังเดินใช่ถูกต้องไป เรือออกแล้วครับ ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นิ่งๆก่อนโอเคป่ะ
เฮ้ยตกใจเลยค่ะ
มาตัวนี้มาเงี้ยว
มาถึงแล้วนะครับผม นะฮะ อยู่ ปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองครับผม ถึงแล้วนะครับ ครับผม ฝั่งตรงข้าม มันเป็นสะพานที่เราข้ามตลอดเลย จากสะพานจาก ปากเกร็ดนะฮะตลาดปากเกร็ด ครับผมเราก็มา กราบไหว้สักการะนะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมที่อื่นกันต่อ วันนี้ มาเป็นวันธรรมดานะครับ วันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อย
น้ำดีข้างหลังมีกระทิงแดงมียาคูมีแต่ยาใจไม่มีพระใจให้เมียไปแล้ว
ครับผม ใช่
เนี่ยหล่อคนในไม้กำลังมาแรงตอนนี้สมัยเธอ
ร้าน น้ำไม่ท่วมแต่น้ำเอ่อเลย <laughs> น้ำไม่ท่วมแต่เอ่อเลย นะครับผม วันธรรมดาก็จะปิดหมด เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยตอนนี้ก็ น้ำท่วมนะครับผม แต่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ลง นะฮะ น้อยมากวันนี้ไม่มีร้านเปิด นี่ขึ้น ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ